วันนี้ทางช่างบริษัท ดี พี ฟู้ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนนะครับ อันนี้เอาเครื่องลูกค้าที่จันทบุรีมาซ่อมนะครับ เป็นเครื่องรีดรีดแป้งรีดพายนะ ช่างบอกว่าระบบเครื่องเขาไม่รู้เป็นยังไงเพราะเครื่องใช้งานไม่ได้ ช่างบอกว่าทำอะไรนะ
เอาระบบของผมเลย
เอาระบบผมเลย ให้มันใช้งานได้ก็พอจบ แจ๋ว
อันนี้คือระบบเดิมนะครับ ไม่รู้เราไม่เข้าใจระบบเดิมครับ ว่าอันไหนเป็นไหนครับผมจะทำใหม่ครับ ตอนนี้ผมลองต่อตรงดูแล้ว แล้วก็จิ้มแม็กเครื่องทำงานได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเดินระบบให้ใหม่นะครับ โดยการไม่ต้องมาผ่านพวก magnetic เยอะแยะครับ ไม่ต้องผ่านคลัตช์ด้วยครับ ก็กดทำงานซ้ายขวาได้ปกติครับ ทดสอบการทำงานนะครับ ต่อไฟสามเฟสครับ เปิดเครื่อง ก็อันนี้ลูกค้าบอกให้ตัดระบบ safety ออกให้นะครับ เดี๋ยวไปถึงหน้างานต้องถอดฝาออกครับฝาด้านบน อันนี้ก็ลองครับคันโยกครับ อันนี้หมุนปกติแล้วนะครับ แล้วก็ดูไปอีกฝั่ง ฝั่งทางครับ ปรับตัวนี้ครับ ขึ้นลงได้ปกติครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ